สวัสดีครับ ช่างกุญแจร่อนพิบูลนะครับ วันนี้มาติดตั้งรีโมท เป็น smart key นะครับของ Mitsubishi Pajero Sport ปี สองพันสิบสาม นะครับ ลูกค้ามีกุญแจเดิมเป็นรีโมทธรรมดานะครับ ตอนนี้ช่างกุญแจร่อนพิบูลได้ทำการติดตั้งเป็นรีโมทแบบ กดปุ่มสตาร์ทให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ กดครั้งแรกนะครับ จะเป็น เอ ซี ซี นะครับ กดครั้งที่สอง เป็นไฟ on นะครับ เมื่อเราเหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกและกดปุ่มนะครับ รถจะสตาร์ทให้นะครับ เป็นระบบ push start นะครับ จะเป็นรีโมท smart key นะครับ มีให้สองดอกแบบนี้นะครับ สักพักแอร์ก็ทำงานนะครับ ใช้งานได้ เวลาจะดับเครื่องก็เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม รถก็จะ ดับเครื่องให้นะครับ รีโมท ใช้งานปกติ รุ่นนี้นะครับ เวลาเราเดินออก ห่างจากรถนะครับ
ตั้งแต่กลัวครับไม่เคย ถ้าเขาไม่ควบคุมไง
รถก็จะล็อกเองนะครับ อ่ะ อันนี้รถล็อกอยู่แล้วนะครับ ระหว่างที่รถล็อกนะครับ เราสามารถจะสั่งสตาร์ทจากรีโมทก็ได้นะครับ โดยกดรีโมทค้างไว้ ห้า วินะครับ จนไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ